ชึบ ครับ
ผมบ่อย
เฮ้ย ครับเมื่อกี้เราก็ให้พี่เบนซ์เจอมาแล้ว เรามาดูกันนี่ เขียนที่รถ นี่ ไม่รู้มันจะลอกไหม อะไรเรามีรูปไปแล้ว รถที่เราจะไปลอง ได้ ครับก็ถึงคิว test กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า F900 GS คันสีแสบแบบนี้ สีเขียวออกเหลืองนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันนี่เจอ influ ดังๆมากมาย คันนี้เลยนะครับ ที่ผมจะไป test อันนี้ก็เป็น F900 GSA